สวัสดีครับอยู่ผมนะครับ ชวนรถกับข้าวนะเหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้มาถึงแล้วนะครับ ผมรอมาก็ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับกับเทศกาลนะครับสแตมป์ของ เซเว่นนะครับผมมาแล้วนะครับ วันนี้เป็นชุดของนี่เดี๋ยวผมมาให้ดู นี่นะครับ ผมเป็นชุดสแตมป์ที่มีชื่อว่านะครับสแตมป์เสน่ห์ไทยนะ อ่านะครับ ผมนี่มาใหม่ๆนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยเพิ่งมาใช่ไหมครับ โอเค พนักงานบอกเพิ่งมานะครับ ของปีนี้ครับ ผมจะให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะ นี่ครับ เห็นพอดีเลยครับ กระเป๋าแปลงร่างนะครับ ใช้สแตมป์ทั้งหมดนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าดวงนะครับ นี่เห็นไหม อ่า เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ อันต่อไปนี่ครับ เป็นแก้วกลับหัวนะครับผม ใช้สแตมป์นะครับหกสิบเก้าดวง หรือแต้ม หกพันเก้าร้อย นะครับผม แล้วก็นี่ครับ เก้าอี้สร้างพลังนะครับผม ใช้สแตมป์ทั้งหมดนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าดวง หรือแต้ม all member นะครับ อ่า สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ดวงนะครับผมโหเก้าอี้นี่ก็สวยดีแฮะ ต่อไปติดๆกันเลยครับ เป็น ชามไม่กลัวหิวนะครับ ใช้แลกอ่า เก้าสิบเก้า ดวงเหมือนกันครับ หรือแต้มอเก้าพันเก้าร้อยนะครับ ต่อไปครับแถวเดียวกันนะครับผม ก็เป็น เสื่อนั่งชิลนะครับ ใช้สแตมป์ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดวงนะครับ หรือแต้ม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ดวงครับ ก็แบบมาแบบใหม่ๆเลยครับ ก็ยังไงก็ ของใหม่มึงเข้ามาไง ถ้าท่านใดมีแต้มอที่เยอะนะครับ ก็สามารถจองได้เลยนะครับผมนะครับ เขาจองได้ยัง อ๋อครับ สามารถจองได้เลยนะครับผม ก็ถือว่าเร็วดี ผมเก็บแต้มมาประมาณเกือบสองปีนะฮะ ก็ทุ่มๆ เดี๋ยวจะมาแลกกันให้ดูนะครับผม เจอกันครับผม